ว้าว กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบกับช่องเซียงก้องแสบดากคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เซียงก้องสิมาเฮ็ดยำรวมมิตรสู่พี่น้องกินแลง มาเด้อพี่น้อง มากินยำนำกันครับ ยำรวมมิตรมื้อนี้ สิมาบอกวิธีการยำวุ้นเส้นครับ สูตรรวมมิตรครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งวิธีขั้นตอนแรกครับ ใส่พริกเข้าไปเนาะ เมื่อกี้เนาะ ใส่พริกเข้าไป น้ำปลาก็ใส่ครับ ใส่น้ำปลา ขั้นตอนต่อมาใส่น้ำปลาครับ ใส่หลายบ่ได้ครับ ใส่หลายนี่เค็มหลายครับพี่น้อง ผมใส่ไป 2 ช้อนครับ 2 ช้อน สมมุติ 2 ช้อนธรรมดา ช้อนทัพพีนะครับ ต่อมาครับ ใส่ขาดบ่ได้ครับ ผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ผงชูรสนี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อมา ผมก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บเด้อครับเด้อ ผมบ่มักหวานหลาย ใส่หวานหลายมันสิแสบคอครับ ผมใส่หวานหน่อยๆครับ น้ำตาลปี๊บ ผมใส่น้ำตาลปี๊บก็แล้วก็คนเยาะๆๆๆๆ ให้มันแตกใส่กันครับ ค่อยๆเด้อครับเด้อ ใจเย็นๆครับ อย่าฟ้าวใจร้อนคือน้ำลวกไก่ครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อมาใส่บักนาวครับ บักนาวนี่ใส่หลายบ่ได้ครับ ใส่หลายส้มหลายครับ ใส่หน่อยส้มหน่อยครับพี่น้อง บีบครับ บีบ บีบ บีบเข้าไปครับ บีบเข้าไปครับ ผมใส่สองหน่วยครับ สองหน่วย สองหน่วยจักบ่มีจักเฟือง สองหน่วยมีสี่เฟืองเด้อพี่น้อง ผมใส่สองหน่วยนะครับ สี่เฟืองครับพี่น้อง มา มา มาพี่น้อง มากินยำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ยำรวมมิตรได้มื้อนี้ นี่บักนาวใส่หลายส้มหลาย ใส่หน่อยส้มหน่อยครับพี่น้อง สูตรยำนี่ผมมาเฮ็ดยำให้พี่น้องกินนำกันครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนี่แสบดากเลยครับ แซ่บแฮงครับพี่น้อง ได้เลียมือเลย บ่เลียมือธรรมดา เลียฮอดศอกครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย แซ่บหลายครับพี่น้องเอ้ย สูตรนี้บ่มีลิขสิทธิ์ครับ ไผอยากเอาไปเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดได้ครับพี่น้อง แจกครับ แจกครับ นี่แจกครับ ขั้นตอนต่อมาเนาะ แล้วล่ะเมื่อกี้เนาะ บัดนี้ตอนมาก็ใส่หัวหอมใหญ่ หัวหอมใหญ่ แล้วก็ใส่ผักตังซาย แล้วก็ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศใหญ่นะครับเนาะ พี่น้องเนาะ บัดเฮาคลุกเข้ากันครับ <coughs> คลุกเข้ากัน ให้มันเข้ากันครับพี่น้อง เข้ากัน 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 สำหรับสูตรเซียงก้องแสบดากนี่บ่ต้องซิมครับ แซ่บอยู่แล้วครับ บ่แซ่บธรรมดาครับ แสบดากนำครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อมาก็ใส่เอิ้นหยังอะ กุ้งครับ กุ้งใหญ่ครับ กุ้ง แล้วก็หมูยอ แล้วก็หมูสับครับพี่น้อง อันนี้เฮาเตรียมของไว้แล้วเนาะครับ ผมบ่ได้เฮ็ด ผมบ่ได้ลวกให้เบิ่งนี่ เตรียมของไว้เรียบร้อย แล้วก็มายำให้พี่น้องกินนำกันครับ มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง นี่ใส่เรียบร้อยครับ ใส่บ่ได้ก็คนเด้อครับเด้อพี่น้อง คนให้มันเข้ากันครับพี่น้อง คันบ่คนนี่มันบ่เข้ากันเด้ ต้องคนครับ ค่อยเข้ากัน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอฝากกดติดตามช่องเซียงก้องแสบดากเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดอยากให้เซียงก้องเฮ็ดคลิป อยากให้เฮ็ดกับข้าวอิหยังก็คอมเมนต์ใต้ข้างล่างมาเด้อพี่น้องเด้อ ผมเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างครับ มื้อใด ผมสิว่าสิลาบงัวสู่พี่น้องกินอยู่ เอาว่างๆ ก่อนนี่ ตอนก่อนตอนมากับใส่อันเส้นครับ เส้นที่เฮาลวกไว้ครับ ใส่วุ้นเส้นครับ ที่เฮาลวกไว้ เฮาสะเด็ดน้ำไว้เนาะ เฮาเอามาใส่ครับพี่น้อง เฮาเอามาใส่ ใส่แล้ว บัดนี้เฮาเอามือยองเลย เอามือซาวลงไป มี แล้วก็คนครับ เอาทัพพีเนาะ คน คนให้มันเข้ากันนะพี่น้อง คนให้มันเข้ากัน มื้อนี้พี่น้องไปได้กินบ่พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่หนึ่งพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดเลิกงานแล้วก็มากินยำวุ้นเส้นนำกันเด้อ นำเซียงก้องเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายคือเก่าพี่น้องเอ้ย มา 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 พี่น้อง มา มา มากินนำกันครับ สูตรแซ่บหลายคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ไปได้กินบ่พี่น้อง มื้อนี้เหรอ ยำวุ้นเส้นครับมื้อนี้ ยำรวมมิตรเด้อพี่น้อง บ่เด้อ บ่เด้อ เทใส่ถาดแล้วครับพี่น้องเอ้ย นั่น เทใส่ถาดแล้วพี่น้อง เด้อ สุดท้ายนี่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอกดติดตามช่องเซียงก้อง กดซับตะไคร้ ฝากแชร์ ฝากกดติดตามเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันและกันพี่น้อง จะมีคลิปให้กับข้าวกับน้ำให้พี่น้องเบิ่งทั่วกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดจั่งใดก็มากินนำกันพี่น้อง มื้อนี้ล่ะยำกุ้งตัวใหญ่หนึ่งพี่น้อง บ่นยำเป็นได้กินบ่พี่น้อง มื้อนี้ล่ะพี่น้อง มา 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 มากินกันพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง สวัสดีครับ